ครึ่งปีหลังเราจะเป็นนักแสดงท่านหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงบ้างกับบทบาทใหม่ล่าสุด
โอ้ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ตอบโจทย์ ความฝันของเราอีกหนึ่งอย่างในตัวละครเลยค่ะแล้วก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักแสดงซึ่งวันนี้ก็ มันก็จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วแหละว่าเราจะสามารถอยู่ในวงการ เส้นทางนี้ได้นานแค่ไหนเราก็พยายามควักความสามารถของเราทั้งหมดที่มีออกมาให้ทุกคนได้ภูมิใจให้ได้มากที่สุด
การพิสูจน์ตัวตนครั้งนี้มันกดดันไหมกับสายตาที่ทุกคนจับจ้องว่าอิงฟ้าจะทำได้ไหม
ก็มีเล็กๆ เพราะเราก็รู้สึกว่าแต่พอที่เรามีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งอ่ะหนูเลยรู้สึกว่ามันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งคนไม่ชอบเนี่ยต่อให้เราเล่นดีให้ตายมันก็ต้องหาจุดที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดบกพร่องอยู่แล้วเราก็ยินดีรับฟังทุกคำติชมอยู่แล้วค่ะ ถ้าอันไหนที่เราเอานำไปพัฒนาได้ไปปรับปรุงได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอันไหนที่ถ้าเราเจออะไรที่เป็น toxic ด้านลบก็อาจจะ มันมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งก็ปล่อยผ่านได้อยู่แล้ว
อย่างการมาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมามันต้องฝึกฝนแค่ไหน มันต้องเข้าคอร์สเรียนไงเพราะว่ามันเวลาเราก็ค่อนข้างจำกัดด้วย
จริงๆ น่าจะเป็นประสบการณ์มากกว่าค่ะ ด้วยความที่ก่อนหน้าที่จะมาเล่นบางกอกคณิกาเราถ่ายทำเดอะแมริเอตก่อน คือภาพยนตร์เราก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้นเอามาใช้ในบางกอกคณิกา น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์จริงที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นด้วย
พอเราดูในมอนิเตอร์แล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่กับซีรีส์เรื่องนี้ที่ดูแบบ ฉันก็ก็ไปได้ป่ะหรือยังไง
จริงๆ ช่วงแรกๆ มีแบบ แอบแอบนอยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเรายังพอเรานึกว่าเราเล่นดีแล้วแต่พอเราไปเล่นรวมกับคนอื่นเราดูน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี ช่วงแรกที่จูนกุหลาบไม่ติดเพราะเหมือนเรายังสลัดตัวเก่าไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเก่ามันค่อนข้างมีความแบบ character หนึ่งแล้วเราเอา character นั้นมาเป็นกุหลาบ แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆพี่สันเขาน่ารักมากเขาก็เลยเหมือนแบบให้เราแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังว่าความเป็นกุหลาบมันจะต้องอย่างนี้ เริ่มเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มสนุก แล้วก็ทีนี้ก็คือ flow เลย
แสดงว่ายังจัดสรรให้ในความรู้สึกไม่ออกว่าฉันจะสลัดที่เชียงรายไม่ได้แต่ฉันต้องเข้ามาตายที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
เพราะมันต่อกันเลยใช่ค่ะมันคาบเกี่ยวต่อกันเลยอะไรเงี้ยก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคหลักการแสดง
อ่า
มันก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายจริงๆแต่ก็
มันถือว่าเป็นโอกาสไหมเพราะว่าบทมันค่อนข้างที่จะเป็นคนละเรื่องคนละราวคนละโลกเลยนะ
จริงๆ ความเป็นกุหลาบอะนิสัยส่วนตัวไม่ได้ต่างจากเรามาก แต่เขาแค่เป็นคนแคร์เฉพาะคนที่เขารักไอเรานี่คือแคร์ไปหมดพอแคร์หมดปุ๊บก็คือเหมือนแบกไว้ทั้งโลกอะไรเงี้ยแต่ความกุหลาบคือไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเจอคนที่ไม่ชอบหรือคนที่เกลียดกูช่างแม่งได้แต่กูก็แคร์เฉพาะคนที่กูรักจริงๆมันก็สามารถเอา
อืม
ข้อดีตรงเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ก็ทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แต่กับที่โพสต์มันก็ยังดูแบบว่าที่โพสต์ล่าสุดของเรามันก็ยังดูสึกว่าคลุมเครือและยังดูสลัดไม่ออกเหมือนกันที่แคร์คนอื่นมากเกินไป
อ่าใช่ใช่มันก็มีบ้างมีบ้างนิดนึงค่ะ
มันเป็นอะไรไงเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็น โพสต์บ่อยๆเพราะว่าอิงฟ้าไม่คนไม่ได้โพสต์
อ๋อ
toxic มากมายอะไรขนาดเนี้ย
หนูว่าหลังๆน่าจะเป็นว่าหนูโพสต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราแต่เหมือนแบบว่าคนที่ไม่ได้ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเราจริงๆเขาก็จะไปคิดว่าเราเศร้าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้เศร้าหรอก
จริงๆมันมีอะไรไปจี้เราหรือเปล่าคะเราถึงแบบเอ้ย
เออหรือว่ามันสุดแค่ไหนเราถึงต้องแบบว่า
โพส
หนูว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาอารมณ์มากกว่าที่บางทีเหมือนแบบว่าเรา สมมติวันนี้เหนื่อยมาก มันก็จะมีช่วงที่เหมือนแบบ sensitive นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมทุกวันนี้ยังเก็บคิดแล้วก็สละตะคนเดียวไหมหรือว่า ระบายตามที่แม่กุหลาบสอนมา
ก็มีบ้างที่สามารถใช้ได้แล้วก็ บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเหมือนหนูว่าตามธรรมดาของมนุษย์เวลาที่เหนื่อยมากๆบางทีมันจะมีช่วงเวลาที่
อ่าอ่า
sensitive นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำงานทุกวันตื่นเช้าได้นอนน้อยแล้วก็
อ่า
งานที่ทำมันสลับสวิงกันไปสวิงกันมาวันนี้ alert วันนี้เศร้าวันนี้ alert นี่ก็เลยทำให้มีช่วงหนึ่งที่อารมณ์เราก็สรวนเหมือนกัน
แล้วมาจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นยังไงบ้าง
พยายามนอนเยอะๆ แล้วก็พยายามเล่นโซเชียลให้น้อยลง พยายามดูเรื่องคนอื่นให้น้อยลง <laughs> เพราะว่านี้ดูดราม่าคนนี้ก็เก็บมาคิดมาก เพราะชอบไปคิดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามให้น้อยลงเท่าที่จะทำได้
เห็นว่าแม่กุหลาบก็เป็นครูของเรากับคำที่ว่า
ช่างแม่ง
จริงๆมันได้เยอะมากพอมันพูดไปแล้วในชีวิตจริงที่มันต้องใช้เพราะ
ช่วยได้ไหม
คนอื่นเขาก็ใช้กัน
ช่วยได้นะทุกครั้งเวลาที่พูดค่ะทุกครั้งเวลาที่พูดเหมือนว่าเราเจอเรื่องอะไรก็ตามถ้าเป็นเมื่อก่อนเหมือนเวลาเราเห็นคนที่ว่าเราเราก็จะเอ๊ะทำไมต้องมาว่าเราด้วยวะไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอ เราอยู่กับ feeling ของกุหลาบมากๆมันก็จะเป็น feel แบบ ก็ช่างแม่งไม่สนใจไม่อ่านไม่ตอบโต้ไม่อะไรไม่ให้ค่าอะไรเงี้ยก็
คนข้างๆเขาไม่ตกใจหรอปกติเราไม่ค่อยได้พูดนะ
เขาตกใจนะเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือคำพูดของกุหลาบ ทำไมเอามาใช้บ่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอ้าเหรอไม่รู้ตัวอะไรบางทีก็มีเหมือนกันค่ะ
แล้วอย่างวันนี้มันปิดกล้องไปแล้วมันเอาแม่กุหลาบไว้ที่เดือนที่แล้วไหมหรือว่า จะเอาเดือนนี้ต่อหรือว่ายัง
ยังต้องค่อยๆสลัดออกเพราะว่ามีเรื่องใหม่เข้ามาแล้วที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
แต่เราต้องเล่น Club Friday กับชาล็อตใช่ไหม
ใช่ใช่มัน
แล้วมันจะยังไงอ่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆตัวละครอันใหม่ ก็ feeling ไม่ได้ต่างมากอีก
ยังไงบ้าง spoil เพราะว่าจะถ่ายเดือนนี้เพราะ on เดือนหน้าแล้ว
อันนั้นมันก็เป็นเหมือนคนแบกโลกไว้แบก
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมือนกันเป็น feel คล้ายๆ
มันจะแค่ไหนเพราะหลายคนเห็นแค่ภาพแค่เข้ากอง fitting วันแรกทุกคนก็วีดแล้วว่าอู้อะไรอย่างเงี้ยอิงหลอดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นทางด้านการแสดงเราคนก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยที่เราไปเล่นเรื่อง1 2มาเนี่ยเรื่องที่3ด้านการแสดงมันพัฒนาขึ้นไหมมันเป็นยังไงผลการตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยมากกว่า
การกลับมาร่วมงานกับชาล็อตครั้งนี้เป็นไงบ้างเพราะต่างคนก็ต่างไปเล่นใน part ของตัวเองมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
หนูว่ามันก็เหมือนเดิมนะมันหมายถึงว่า mood มันก็เหมือนเดิมในการทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพเวลา1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ feel แบบ มันก็เป็น feel เคมีที่เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเล่น Show Me Love อะไรเงี้ย
มันไม่ต้องจูนกันใหม่ใช่ไหมคะเพราะว่าก็นานอยู่แล้วที่แบบ
ก็ไม่นะอาจจะด้วยเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้เป็น feel สดใสมาก อันนั้นคือ Show Me Love มันเป็น feel แบบว่าเด็กๆละลาอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นClub Friday มันจะมีความโตขึ้นเยอะมากๆที่มันต้องมีความนิ่งด้วย
เราติดตาม Club Friday มาใช่ไหมเพราะอะไรเพราะ Club Friday เขาเล่นจริง
ค่ะ
มันเตรียมใจไว้แค่ไหน
ไม่ได้เตรียมใจเลยเพราะรู้สึกว่าพอเราเล่นมาหลาย ๆ เรื่องอ่ะมันเล่นจริงหมดเลย <laughs> มันจริงหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันจะต้องจริงอีกหรืออะไรหลังจากเนี้ยเอาง่ายเอาให้คนดูได้อรรถรสได้มากที่สุดเราก็โอเค
หลังจากนี้เราจะได้ติดตามผลงานพี่ฟ้ามีอะไรอีกนอกจากมีเวลาว่างได้นอนแป๊บนึงแล้ว
ก็น่าจะเป็นทางด้าน part ด้านการแสดงที่จะมีภาพยนตร์ที่กำลังจะตามมานะคะ ในเดือนสิงหาคมสำหรับ The Marriage ที่ เล่นกับเจฟซาเตอร์นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเช่นเดียวกัน รวมถึงก็จะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็รวมถึง Club Friday ที่จะon ตอนเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ก็คือใช้คำว่านักแสดงท่านหนึ่งได้เลย
รัว <laughs> รัวเลยช่วงนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่บอกไม่ถามเยอะนะ
เออ